ส่งงาน CR-V นะฮะ ติดตั้งลำโพงภายใต้แบรนด์ JBL นะฮะ เป็น stage หกสามเจ็ด เฉพาะประตูหลังนะฮะ ติดตั้งลำโพงนะฮะ ทำการใส่ spacer นะฮะ เพื่อเสริมให้เข้ารูปนะฮะ รวมถึงการติดตั้งแผ่น damp ภายใต้แบรนด์ Data System ฮะ มาฟังเสียงประตูหลังขวา ตัวนี้กินวัตต์น้อยนะฮะ ภายใต้แบรนด์ JBL ฮะ ลำโพงมี Woofer Tweeter และ Super Tweeter ฮะ Damp foil เพื่อป้องกันเสียงรบกวนด้วยนะครับ มาฝั่งด้านซ้ายมือบ้างครับ ฝั่งเครื่องเคาะนะฮะ ดนตรีคมชัด นี่ High Power อย่างเดียวนะฮะ ไม่มี Power ขับ โอเคนะครับ ใครอยากได้แบบนี้ Walk in มาได้เลยนะฮะ เรามีผลิตภัณฑ์ JBL ไว้บริการครับ